ความรักของคุณสองคนต่างคนต่างมีโก้ต่างคนต่างไม่ยอมกัน แล้วความรักของคุณสองคนจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้ไป ดอมรูปพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม ต่างคนต่างมีโก้ต่างคนต่างไม่พูดกันแล้วความรักของคุณจะเป็น เราดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ คุณสองคนจะลงเอยกันอย่างไรความรักของคุณสองคน เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมแล้วความรักของคุณทั้งสอง จะลงเอยกัน อย่างไร5ใบนะ ต่างคนต่างไม่ยอมกัน ต่างคนต่างมีทิฐิ แล้วความรักจะดำเนินกันต่อได้อย่างไรเป็นคลิปแรนดอมนะ The Magician คนคนนี้เป็นคนทางไกลใต้สำรับ ชาวธาตุดินประสบกันก่อนคนคนนี้อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าเขาสามารถสลับกันได้นะคนคนนี้ก็ส่องคุณนะ ส่องคุณทางโซเชียลคนคนนี้ชาวธาตุดิน Justice คุณคนที่ตรงไปตรงมาคุณคนรักความยุติธรรมมากๆ Justice คือตัวตนของคุณ คุณคนที่รักความยุติธรรมเป็นคนที่ตรงมากๆ The Empress คุณเป็นผู้หญิงที่สวยเป็นผู้หญิงที่อยู่ได้ด้วยตัวเองคุณมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง The Empress คุณเป็นผู้หญิงที่ซื่อตรงเป็นผู้หญิงที่มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง The Empress นี่คือตัวตนของคุณ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน Eight of Pentacles คุณเวลานี้เขาเห็นคุณเป็นคนมีค่ามากมายสำหรับเขานะ ชาวธาตุดินประสบ กันก่อนคุณคนที่มีค่ามากสำหรับเขาคนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน จากการที่มีความนิ่งจากการที่มีความเงียบคนคนนี้รู้สึกตอนนี้เห็นคุณค่าของคุณนะคนที่มีแต่อีโก้คนคนนี้ คนนี้อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าเขาสามารถสลับกันได้นะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิก เวลานี้เขารู้สึกดีกับคุณนะคนคนนี้รู้สึกดีกับคุณมากๆนะคนคนนี้เวลานี้เรามาขยายไพ่กันนะจากการที่มีความเป็นอีโก้ คนนี้ของคุณ The Chariot The Magician คนนี้เป็นคนทางไกลเป็นคนที่มีความอัจฉริยะมากมายคนคนนี้ The Magician เวลานี้เขาคิดถึงคุณหนักมากนะคนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์เขาคิดถึงคุณมากมายคิดถึงคุณหนักมากคนคนนี้ King of Cup เขาคิดถึงคุณรู้สึกเดียวคุณมากๆคนคนนี้ในใจของเขามีแต่คุณฮะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคนนี้เขามีแค่คุณเขารู้สึกเดียวคุณมากๆคนคนนี้ Wheel of Fortune ก็ร้อยโชคตาวาสนาคุณสองคน ยังไงก็ต้องได้อยู่ร่วมกันยังไงก็ต้องไม่พรากจากกันนี่คือกงล้อโชคชะตาของคุณ ต่อจากนี้ไปคุณสองคนจะมีสิ่งดีเข้ามานะ Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตาวาสนาของคุณจะต้องได้อยู่ร่วมกันอย่างแน่นอนอย่างมีความสุขเรื่องราวที่ผ่านมา ก็ขอให้มันผ่านไปจากนี้ไปคุณสองคนจะมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามานะจากการที่มีประเด็นต่อกันจากการที่มีความอีโก้จากความนิ่งเงียบต่อกันต่อจากนี้ Wheel of Fortune วาสนาของคุณสองคนจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอย่างแน่นอน